ครับช่วงสุดท้ายครับกับประเด็นในวันนี้นะครับสภามหาลัยม.บูรพาไร้ธรรมาภิบาลนายกช่วยด้วยนะครับทิ้งท้ายครับท่านดนัยครับท่านดรดนัยท่านอยากจะทิ้งท้ายให้กับท่านนายกอย่างอย่างไงบ้างครับ
ครับก็ในนามของบุคลากรมหาวิทยาลัยบูรพาแล้วก็ในนามของสมาชิกสภาพนักงานนะครับในด้านนโยบายของการมีส่วนร่วมแล้วก็ธรรมาภิบาลนะครับแล้วก็ใครอยากจะขอร้องนะครับนะฮะท่านนายกนะฮะได้โปรดกรุณาได้ ใช้อำนาจของท่านนะครับนะฮะในการที่จะสั่งการให้ กิจการของมหาวิทยาลัยบูรพาซึ่งมันอาจจะยังไม่ถูกต้องอยู่ในขณะนี้
ครับ
นะครับให้กลับเข้ารูปเข้ารอยที่ถูกต้องนะซึ่งในข้อเรียกร้องที่เราขอนะครับนะฮะก็ได้อธิบายไว้แล้วนะครับนะฮะคือก็เพื่อหวังให้ให้ท่านเนี่ยได้ช่วยลงมาดูแลให้มหาวิทยาลัยเนี่ยได้ขับเคลื่อนไปในวิธีทางที่ถูกต้องสักทีแล้วก็ให้การรักษาการซึ่งมันทั้งคลุมเครือทั้ง ไม่ค่อยถูกต้องหรือมีปัญหาอะไรบางอย่างข้างในเนี่ยมันได้จบสิ้นแล้วก็นำไปสู่ความเป็นมหาวิทยาลัยที่สมภาคภูมิสักทีครับ
ครับก็จะได้ปองดองกันสักทีตามนโยบายของรัฐบาล
ครับ ครับ
นะครับเดี๋ยวช่วงท้ายครับของรายการในวันนี้ผมขออนุญาตมีข่าวช่วงประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับก็คือเมื่อวันศุกร์ที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมานะครับคณะกรรมการองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมเนี่ยได้ไปร่วมแสดงความยินดีกับผู้บริหารช่อง เอ็น บี ที นะครับในงานครบรอบ ยี่สิบเจ็ด ปี โดยมีท่านดร.จรุณชัยสอนท่านรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์แล้วก็ท่านผอ.พิชยาเมืองนาวนะครับท่านผอ.ก็ให้รับให้การต้อนรับองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมของเราเป็นอย่างดีนะครับในงานก็มีการระดม ก็ปีนี้ก็เป็นงานที่ดีนะฮะเพราะว่างดรับกระเช้าก็มีหน่วยงานที่เป็นองค์กรการกุศลไม่ว่าจะเป็นคนตาบอดแล้วก็มหาวชิราลงกรณ์ธัญบุรีโรงพยาบาลเนี่ยก็ไปตั้งโต๊ะในการบริจาคก็คือแทนที่จะเอากระเช้าก็นำเงินไปบริจาคทางองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมเราก็ไปร่วมบริจาคตรงนี้ด้วย วันนี้ก็ท่านดร.กิติพัฒน์ชัยราชนะรองเลขาธิการองค์กรเราก็ไปร่วมด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นงานหนึ่งฮะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ เอ็น บี ที ครับที่ครบรอบ ยี่สิบเจ็ด ปีผมก็เขียนในกระดานไว้ครับว่าอยากให้อยู่คู่กับคนไทยและที่สำคัญคือไม่อยากให้เปลี่ยนชื่ออีกจะใช้ชื่อนี้ก็ใช้ชื่อนี้ไปเลยระยะยาวนะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับเพราะว่าวันนี้เราคุยกันนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่เราพยายามคุยกันหลายครั้งแล้ว เราก็อยากจะสามครั้งแล้วใช่ไหมอาจารย์โรจน์
ใช่
ก็คงจะเหมือนกันนะฮะเราก็อยากจะให้เรื่องนี้ ปองดองได้แล้วในมหาวิทยาลัย
ประเด็นเนี้ยก็อย่างที่บอกนะครับว่ามันจะจบได้ก็ต่อเมื่อท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ยลงมาแก้ไขสถานการณ์นะครับอย่าไปมองแค่ม.บูรพาที่เดียวก็ได้อีกหลายม.ก็มีปัญหาอยู่นะครับตอนนี้เนี่ย
ครับ
ลูกศิษย์นะครับหรือนักศึกษาเนี่ยรอท่านนายกประยุทธ์ว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรกับม.บูรพานะครับองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมเราก็คงต้อง ขอฝากในเรื่องนี้ไปว่าขอให้ท่านลงมาเล่นเรื่องการศึกษานะครับ
ครับ ทิ้งท้ายนะครับช่วงท้ายท่านผู้ชมนะครับสามารถรับชมรายการย้อนหลังขององค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมได้ที่ YouTube หรือก็ที่ Facebook นะครับที่ search คำว่าองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมหรือว่าที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู
โรจนศักดิ์
จุดโรจนศักดิ์ ดอท คอม นะฮะวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับขอกลับลาผู้ชมไปก่อนนะครับต้องขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านนะครับที่มาร่วมรายการกับเราในวันนี้เดี๋ยวเราคงจะต้องติดตามกันต่อไป
ใช่ครับ
ผมคิดว่าน่าจะมีเทปสี่เทปห้าแน่นอนนะครับพบกันใหม่ที่หน้าครับสวัสดีครับ
ครับ